นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าเรื่องของ พระโคพระแก้วของศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเขมรครับ คือในความรู้สึกของชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในบ้านเมืองของเขา เชื่อกันว่าวัดตะแลงแกงนี้ เป็นวัดสำหรับชาวบ้านที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาช้านาน นับแต่สมัยที่เมืองละแวกยังเป็นราชธานี วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองเนื่องจากตั้งอยู่บนเนินเขาใจกลางนคร เหมือนอย่างผู้สร้างได้ตั้งใจเอาไว้โดยเฉพาะในพงศาวดารเขมรนั้น เรียกวัดดังกล่าวนี้ว่า วัดวิการจตุรมุขมหาปราสาท ทำไมวัดดังกล่าวนี้จึงเป็นที่สนใจของคนทั่วไป และทำไมชาวเขมรโบราณจึงได้ให้ความสำคัญกับวัดตะแลงแกงมากมายปานนั้น ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าภายในวัดนั้นได้มีพระวิหารที่มีความศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของกัมพูชา มีนามว่าวิหารพระโคพระแก้วนั่นเอง พระโคเป็นวัวซึ่งในตำนานนั้นเล่าว่าเป็นลูกคน ซึ่งเกิดมาจากชาวนายากจนสองสามีภรรยาที่อาศัยทำนาหากินไปวันๆภรรยาของชาวนานั้นตั้งครรภ์แก่หากแต่ไม่ทันระวัง ในวันหนึ่งเมื่อนางได้ปีนขึ้นไปบนต้นมะม่วงก็พลัดตกลงมาเสียชีวิต ก่อนตายนางได้คลอดบุตรฝาแฝดออกมา หากแต่ว่าคนหนึ่งนั้นเป็นวัว อีก คนหนึ่งก็เป็นคนนะ พระโคคือแฝดผู้พี่ที่มีร่างกายเป็นโค แต่มีจิตใจประเสริฐเลิศยิ่งกว่ามนุษย์ ที่สำคัญ แฝดผู้พี่ซึ่งมีร่างกายเป็นวัวตัวนี้ กลับเป็นวัวที่ไม่เหมือนใครเพราะนอกจากจะพูดได้แล้ว ยังเป็นวัวศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์เกินมนุษย์ซะด้วย เมื่อมารดาเสียชีวิตไปแล้วพระโคก็เลี้ยงดูพระแก้วน้องชาย ซึ่งเป็นคนด้วยการเคี้ยวหญ้าแล้วก็เสกออกมาให้เป็นอาหาร รวมทั้งเสกสิ่งของต่างๆให้น้องชายจนชาวบ้านทั้งหลายรู้เข้าก็เกิดความโลภขึ้นมา คิดที่จะจับพระโคไปฆ่าเพื่อผ่าท้องเอาสมบัติ เมื่อชาวบ้านคิดร้ายไม่ซื่อกับตนและน้องชาย พระโคจึงได้พาพระแก้ว หนีไปอาศัยอยู่ในพระนครจนกระทั่งพระแก้วเติบใหญ่ กลายเป็นกุมารหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดและรูปงามเป็นเลิศ ด้วยความเก่งกาจของสองพี่น้องจึงทำให้พระแก้วน้องชาย ได้เสกสมรสกับนางเผา ลูกพระราชธิดาของเจ้าเมืองคือพระรามาเชิงไพร ซึ่งได้ครองกรุงละแวกในสมัยนั้น ซึ่งสองพี่น้องได้สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นอย่างมากมาย จนทำให้เรื่องไปเข้าหูพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา และได้ปรารถนาที่จะได้พระโคมาไว้ในพระนคร ตามตำนานเล่าว่าพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาส่งทูตมาท้าประลองชิงบ้านชิงเมือง เพื่อที่พระองค์จะได้ตัวพระโคไปไว้ในกรุงศรี ซึ่งการประลองครั้งนั้น ก็มีเดิมพันถึงบ้านเมือง เรื่องของพระโคพระแก้วสองพี่น้องก็เลยต้องออกไปสู่สนามประลองด้วยตนเอง ในการประลองทั้งหมดนั้นครั้งแรกเป็นการประลองชนไก่ ในครั้งที่สองชนช้างซึ่งพระโคได้รับชัยชนะทั้งสองครั้งด้วยกัน หากแต่การประลองครั้งที่สามนั้นเป็นการชนวัว พระโคทราบดีว่าตนเองแม้จะเป็นโค หากแต่ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตมีจิตใจ ไม่ใช่โคที่กองทัพอยุธยานำมาอ่า ซึ่งในตำนานบอกว่าโคเมืองอยุธยานั้นเป็นโคยนต์ ที่สร้างขึ้นมาด้วยคาถาแล้วก็มีปรอทบรรจุอยู่ข้างใน เมื่อรู้ว่าตนเองไม่สามารถจะสู้ได้พระโคจึงได้แอบนัดแนะน้องชายและน้องสะใภ้ว่า ถ้าหากว่าตนเองหมอบลงสามครั้งเมื่อไหร่ ก็ให้ทั้งสองจับหางของตนเอาไว้ให้มั่นคง เพราะเมื่อถึงเวลานั้นตนเองจะพาทั้งหมดเหาะหนีกลับเมืองหลวงทันที หากแต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่วางแผนเอาไว้ เพราะถึงแม้ว่าพระโคจะพาน้องเหาะหนีไปได้ หากแต่นางเภาภรรยาพระแก้วได้พลัดตกลงมาจนถึงแก่ชีวิต ทำให้พระแก้วพระโคเสียใจ ไม่อาจจะทอดทิ้งศพไปจนกระทั่งทหารอยุธยาจับตัวได้และนำกลับไปเมืองไทย ความต่อมาไม่ได้ปรากฏว่าเล่าว่าอะไรเกิดขึ้นกับพระโคพระแก้วสองพี่น้อง ชะตากรรมของทั้งสองจะเป็นอย่างไร หากแต่ในตำนานของเขมรกล่าวกันแต่เพียงว่า หลังจากพระโคพระแก้วถูกจับมาเมืองไทย คาถาอาคมทั้งหลายที่เคยปกป้องเมืองเขมรก็เสื่อมถอยลงไปกระทั่งตกเป็นเมืองขึ้นของไทยในที่สุด และด้วยเหตุที่เชื่อกันว่าพระโคและพระแก้วเคยอาศัยอยู่ในวัดแห่งนี้ อีกทั้งยังมีวิหารหลงเหลืออยู่ดังนั้นจึงทำให้วัดตะแลงแกง กลายเป็นวัดที่ชาวเขมรเชื่อว่า ถ้าหากพวกเขายังมีความศรัทธาแน่นอนว่าปาฏิหาริย์ของสองพี่น้องนั้น จะยังคงปกปักรักษาลูกหลานชาวบ้านในฐานะที่เป็นกัมพูบรรพบุรุษ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วพระโคพระแก้วที่ถูกนำมาจากกัมพูชาในปัจจุบันนี้อยู่ที่ไหน แน่นอนว่าถ้าหากใครได้มีโอกาสเดินทางไปยังวัดพระแก้วนั้น ทางด้านหน้าพระวิหารซึ่งประดิษฐานพระแก้วมรกตนั้นเราจะพบว่ามีรูปโค ซึ่งทำจากศิลาสองตัวยืนอยู่คู่กัน ในตำนานนั่นแหละที่กล่าวว่าหลังจากที่ถูกจับตัวมายังเมืองอยุธยา พระโคจึงตัดสินใจคายพระเวททั้งหลายทิ้งไปในระหว่างทาง ซึ่งหลังจากนั้นจึงทำให้ร่างที่มีเลือดเนื้อและมีชีวิตจิตใจของตัวเองกับน้องชายเปลี่ยนแปลงไป พระโคพระแก้วกลายเป็นวัวศิลา ซึ่งความหมายในตำนานนั้นก็เพื่อที่จะบอกว่าหลังจากที่ตกมาอยู่ในเมืองอยุธยา ทั้งสองต่างก็ไร้ความรู้สึกยินดียินร้าย จนกระทั่งสุดท้ายทั้งหัวใจและร่างกายก็กลายเป็นหินในที่สุด แม้ว่าปัจจุบันนี้พระโคพระแก้วจะไม่ได้ประดิษฐานอยู่ในวัดตะแลงแกงแล้วก็ตาม หากแต่ชาวกัมพูชาก็ยังมีความเชื่อมั่นศรัทธาว่า ปาฏิหาริย์ทั้งหลายที่พระโคได้คายทิ้งเอาไว้นั้นยังคงสถิตอยู่ในวัดตะแลงแกงแห่งนี้ เช่นเดียวกับที่พวกเขาได้เชื่อว่าหากได้กราบไหว้บูชาด้วยความศรัทธา ก็จะทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นมา ข้าวกล้าในนาอันเป็นผลิตผลทางการเกษตรก็จะได้ผลดีเจริญงอกงาม ความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงแต่ชาวเขมรเท่านั้น ที่เชื่อกันว่าพระโคพระแก้วเป็นของคู่บ้านคู่เมือง ที่มีปาฏิหาริย์อันศักดิ์สิทธิ์หากแต่ชาวไทยเราก็เช่นเดียวกัน ซึ่งเชื่อกันว่า สิ่งสักการะ ที่ประดิษฐานอยู่หน้าวิหารวัดพระแก้วนั้นคือสิ่งที่ควรค่าแก่การบูชา ดังนั้นทุกวันตลอดเวลา เราจึงพบว่าจะมีผู้คนมากมายเดินทางไปกราบไหว้พระโคพระแก้วแล้วก็ถวายเครื่องบูชา ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยดาวเรือง หรือแม้กระทั่งต้นข้าวต้นกล้า เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจตรงที่ว่าชาวกัมพูชาเองก็ถวายเครื่องสักการะเช่นเดียวกันนี้เหมือนกัน พอพูดถึงเรื่องของเขมรแล้วก็ทำให้นึกถึงพิธีไหว้แขขแม พิธีกรรมแห่งความเชื่อของคนไทยเชื้อสายเขมร สุพรรณบุรีนี่เป็นจังหวัดที่เรียกได้ว่ามีมาตั้งแต่โบราณโดยเฉพาะเมื่อสมัยยุคเก่าๆนั้น ดินแดนแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ซึ่งผู้คนถูกกวาดต้อนให้มาตั้งรกรากบ้านเมืองอาศัยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นชาวเขมรซึ่งอพยพโยกย้ายเข้ามาอยู่เป็นพวกแรกตลอดไปถึงชาวลาว ที่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในถิ่นนี้ทีหลัง เมื่อครั้งก่อนหน้าที่จะสร้างเมืองสุพรรณบุรีขึ้นมานั้นย่านนี้เป็นเพียงทุ่งนาที่กว้างไกล ในยุคก่อนหน้าที่เมืองสุพรรณบุรีจะมีวงสุพรรณภูมิขึ้นมานั้น ได้มีชาวขอมผู้หนึ่งได้พาผู้คนอพยพโยกย้ายจากละโวธานีมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่นี่ ด้วยเหตุนี้เองก็ทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่มีหลักฐานของการเริ่มสร้างเมืองขึ้นมาว่ามีอิทธิพลจากขอม อ่า ไม่ว่าจะเป็นหลักจารึกถึงตำนานการสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมา ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ถูกนำไปประดิษฐานเอาไว้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เรื่องราวของชาวขอมนั้นยังเป็นที่ถกกันไม่จบสิ้น ว่าพระเจ้าอู่ทองเจ้าเมืองผู้ครองสุพรรณภูมิดั้งเดิม ก่อนที่จะย้ายไป ตั้งอยู่ที่หนองสโหนเมืองอโยธยานั้น ท่านสืบเชื้อสายมาจากไหน ราชวงศ์เชียงรายตามที่ได้มีการกล่าวเอาไว้ในเรื่องท้าวแสนปม เกี่ยวกับเรื่องคนไทยที่อพยพลงมาทางใต้ สู่สุวรรณภูมิอ่า หรือว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ผู้สืบเชื้อสายมาจากเมืองละโว ที่มีการคาดคะเนเช่นนี้ก็เนื่องจากมีการตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าหากไม่มีส่วนเกี่ยวพันกับเมืองละโวแล้วพระเจ้าอู่ทองจะสามารถโยกย้าย นำพาผู้คนไปสร้างเมืองใหม่ในอโยธยา ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเมืองละโวที่ขอมปกครองอยู่ได้หรือ นอกจากนั้นยังมีหลักฐานสำคัญที่เชื่อกันว่าดินแดนแถบนี้ เคยเป็นสถานที่อยู่อาศัยและชาวขอมทั่วไปได้โยกย้ายเข้ามาตั้งรกรากอยู่ก่อนหน้า ก็คือหลักฐานทางโบราณคดีที่ได้ขุดพบมาแล้ว ยังปรากฏว่ายังมีขนบธรรมเนียมประเพณีบางอย่างของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้ชื่อว่าสืบทอดมาจากขอมโดยตรง พิธีการดังกล่าวนั้นก็คือการไหว้แขที่ชาวสุพรรณเชื้อสายเขมรเก่าได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านาน ตั้งแต่บรรพบุรุษจนมาถึงรุ่นลูกหลานในปัจจุบัน โดยการไหว้แขนั้นจะจัดกันตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งยังคงเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาจนทุกวันนี้ แข ในภาษาเขมรแปลเป็นภาษาไทยก็คล้ายกับรากศัพท์ของคำว่าดวงแข ในภาษากวีที่แปลว่าดวงจันทร์ ดังนั้นการไหว้แขก็คือการไหว้พระจันทร์ในวันขึ้นสิบห้าค่ำนั่นเอง การไหว้แขที่หมู่บ้านสามทองนั้นจะจัดขึ้นเป็นงานประเพณีทุกปี ในช่วงที่ข้าวออกรวงตั้งท้องซึ่งเชื่อกันว่าการบูชาพระจันทร์จะนำความโชคดีมาสู่หมู่บ้านและผู้คนที่ให้ความนับถือ ในงานประเพณีดังกล่าวนี้ ไม่มีการฆ่าสัตว์เซ่นไหว้แต่อย่างใด หากแต่จะมีขนมนมเนยดอกไม้ที่จัดเตรียมมาไว้ตั้งที่ศาลบูชา พิธีจะเริ่มตั้งแต่ตอนกลางวันโดยชาวบ้านจะจัดเตรียมเครื่องสักการะเอาไว้ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะไปทำบุญที่วัดผู้คนก็จะงดงานที่ทำเป็น กิจกรรมประจำวันทั้งหมดเพื่อจะได้ชำระจิตใจให้สะอาดสดใสไม่มีเรื่องกังวลใดๆ คล้ายกับ พิธีกรรมฟ้าของชาวลาวพวน ครั้นเมื่อตกค่ำพิธีจะดำเนินขึ้นมาโดยตามวัดวาอารามนั้น จะมีการจัดมหรสพมาแสดงเพื่อความคลึกครื้นสนุกสนาน แต่สำหรับคนที่อยู่ตามบ้านก็จะนำเอาเครื่องสักการะเหล่านี้ไปวางไว้ที่ศาลสักการะ จากนั้นจึงจะจุดธูปเทียนบูชาและวางดอกไม้ลงไปเบื้องหน้าขอความเมตตาจากพระจันทร์ ในขณะเดียวกันนั้นก็จะมีการทำนายลักษณะของพระจันทร์ในคืนวันนั้นว่าเป็นอย่างไร โดยจะสังเกตจากดวงจันทร์ที่เลื่อนลับไปจากฟ้านั้นว่า รอยแหว่งเว้าจะเริ่มมาจากทางทิศใดหรือว่าท่ามกลางแสงจันทร์ที่สุกใสนั้นจะมีเมฆบอกมาบดบังหรือไม่ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีการเก็บกลับเอาไปทำนายถึงโชคชะตาราศีว่าในปีนี้จะเป็นอย่างไร ความสุขสว่างของดวงจันทร์ที่ไร้เมฆหมอกบดบังนั้นหมายถึงชีวิตของชาวบ้านที่จะอยู่เย็นเป็นสุขไปตลอดปี ข้าวกล้าในนาก็งอกงามดีข้าวปีนี้ขายได้ แต่หากเมฆหนาบังมัวไม่สามารถจะแลเห็นดวงจันทร์ได้กระจ่าง ก็จะทำนายว่าปีนั้นฝนตกหนักจนอาจจะกลายเป็นมรสุมทำให้น้ำท่วม เช่นเดียวกันถ้าหากว่า ดวงจันทร์หันอีกด้านหนึ่งที่ไม่ใช่ภาพที่ชาวบ้านแลเห็นเป็นรูปยายกับตาหรือว่ารูปกระต่าย ที่เห็นกันจนเจนตาตามความคิดชาวบ้าน ซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์นั้น ถือว่าเป็นเงาในร่องเขาและหุบเหวบนดวงจันทร์ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นก็จะทายกันว่าปีนี้นาจะแล้งหนัก ถึงขนาดที่ว่าข้าวกล้าในนานี่ตายเหี้ยนไม่เหลือหรอก็จะเหลืออะไรได้ ขนาดภาพยายกับตาที่ทำนาอยู่บนดวงจันทร์ท่านยังหยุดทำนั่นคือความเชื่อของชาวบ้านแต่โบราณ แต่สำหรับปัจจุบันนั้นการไหว้แขของชาวไทยเชื้อสายขแมรนั้น ถือกันว่าเป็นการบูชาพระจันทร์ที่ส่องสว่างให้กับชาวบ้านมานาน ทั้งนี้เพื่อจะให้ทุกคนได้ถือเคล็ดที่ว่าถ้าใครได้ไหว้แข ชีวิตก็จะสว่างไสวเย็นตาเย็นใจมีความอยู่เย็นเป็นสุขสบายไปตลอดทั้งปี แน่นอนละว่าเมื่อถึงวันไหว้แขนี่ครับ พวกหนุ่มสาวก็จะสนุกสนานเพราะว่าในงานนั้นจะมีการตำข้าวเหมือนช่วยยายกับตาตำข้าวบนดวงจันทร์ และในคืนวันนั้นหนุ่มๆสาวๆก็จะนัดเพราะรักกันตามประเพณตามประสาของเขาถือว่าเป็นวันเลือกคู่อีกวันหนึ่งเช่นเดียวกันครับ